พื้นที่ส่วนใหญ่ของโคราชทำเกษตรกรรม ท่านมีแผนเพิ่มรายได้ ให้เกษตรกรเป็นคนกลุ่มใหญ่ของจังหวัดอย่างไรบ้างครับ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าพื้นที่ในการเกษตรโดยเฉพาะจังหวัดนครราชสีมา เราเป็นแชมป์ปลูกข้าวของประเทศไทยนะครับทั้งหมดสี่ล้านไร่ เราเป็นแชมป์มันสำปะหลังสองล้านกว่าไร่แล้วเรายังมีอ้อยอีกประมาณหนึ่งล้านห้าแสนไร่ เพราะฉะนั้นในพืชแต่ละตัวถ้าปีไหนข้าวมีราคาวันนั้นเกษตรกรก็จะยิ้มหน้าแจ่มใส แต่ตรงนี้ไงครับรัฐบาลเลยต้องได้กำหนดออกมาว่าเราให้ทุนทำนาให้ทุนทำนาในลักษณะไหนให้ไปไม่เกินยี่สิบไร่ไร่ละ หนึ่งพัน นี่จ่ายมาเต็มๆแล้วนะครับสี่ปีวันนี้พี่น้องประชาชนเมื่อเดือนธันวาที่ผ่านมาได้รับในส่วนนี้เรียบร้อยแล้วในส่วนของมันสำปะหลังหรือแม้กระทั่งอ้อยและพืชไร่ทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นข้าวโพด วันนี้ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐเราก็จะดูแลในส่วนนี้อะไรที่ราคาดีโดยเฉพาะข้าวโพดวันนี้เราก็ดูเพียงเผินๆแต่ถ้าเผื่อตกมาเมื่อไหร่เราก็ดูลงไปในรายละเอียดให้มากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นการเกษตรในภาคของจังหวัดนครราชสีมาที่ถือว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำและก็เป็น สิ่งที่ดำรงชีวิตให้กับพี่น้องชาวโคราชมาโดยอดีตถึงปัจจุบันก็จะพยายามอย่างยิ่งแหละครับว่าอะไรก็ตามทีที่เป็นความเดือดร้อนของเกษตรกรนั่นแหละครับคือความเดือดร้อนของบรรดาตัวแทนที่จะเข้าไปเป็นตัวแทนในการเลือกตั้งครั้งต่อไปแน่นอนครับ
ครับแนวทางในการเพิ่มรายได้ของพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับผมสรุปเป็นห้าแนวทางของพรรคก้าวไกลแนวทางที่หนึ่งครับพรบสุราก้าวหน้าครับที่แพ้ไปสองเสียงนะครับแล้วก็อยากเชิญชวนพี่น้องชาวโคราชลองดูว่าสสของท่านนั้นลงคะแนนให้หรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าสุราก้าวหน้าผ่านเราปลดล็อกให้ผู้ผลิตรายย่อยสามารถผลิตสุราที่ใช้พืชผลทางการเกษตรได้ราคาขึ้นทันทีนะครับอย่างที่สองครับเราจะให้ท้องถิ่นนั้นมีบทบาทนำมากขึ้นในการร่วมกับกลุ่มเกษตรกรและสหกรณ์ในการแปรรูปสินค้าเกษตรนะครับกระจายงบประมาณให้ท้องถิ่นมีบทบาทนำในการแปรรูปนะครับข้อที่สามครับคือเราจะให้รัฐนั้นรับประกันตลาดพูดง่ายๆคือถ้าต้องมีการจัดซื้อจัดจ้างวัสดุอะไรก็ตามที่ต้องใช้สินค้าทางการเกษตรจะต้องจัดซื้อจัดจ้างจากสินค้าเกษตรของพี่น้องในพื้นที่ก่อนนะครับอย่างเช่นอาหารโรงเรียนอาหารพยาบาลก็ต้องมาจากสินค้าของพี่น้องในพื้นที่นะครับข้อที่สี่ครับพรรคก้าวไกลเราจะไปเจรจาทำการทูตเชิงรุกเพื่อเจรจาทางการค้าเพิ่มตลาดให้กับเกษตรกรไทยและอย่างสุดท้ายข้อที่ห้าครับปลดล็อกให้สามารถเปลี่ยนไร่นาเป็นฟาร์มสเตย์ได้เพิ่มช่องทางรายได้ใหม่จากการท่องเที่ยวเชิงเกษตรครับ